สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ ก็เป็นเหรียญ จปรนะ บางคนเรียกเหรียญปืนไขว้นะครับ หน้าตาเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ จุดพิจารณาคร่าวๆของผมนะครับ ผมจะสังเกตใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จดจำพิมพ์ แล้วก็ความเรียบตึงของพื้นเหรียญนะครับ เป็นลักษณะประมาณนี้นะ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ องค์นี้ผิวท่านก็จะเปิดๆนะครับ พื้นเหรียญจะเรียบตึงนะครับ ฟอนต์ตัวอักษรตั้งเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับ แล้วก็ลักษณะของโค้ดนะครับ ในองค์ที่ดูง่ายๆนะครับ จะสังเกตเห็นเส้นของโค้ดนะ องค์นี้ยังพอเห็นจางๆนะครับ ในตรงงองูนะครับ เส้นที่เกิดจากการตอกโค้ดนะครับ โค้ดเป็นธรรมชาตินะครับ แต่ก็ดูส่วนอื่นประกอบนะครับ เป็นสำคัญนะ แล้วก็ลักษณะของทรงหูนะครับ ด้านหน้าจะขึ้นเป็นประมาณนี้นะครับ หูเหรียญกลมไม่มีรอยถอดนะครับ หูเหรียญเป็นลักษณะนี้นะครับ รูเจาะเล็กๆนะครับ ไม่มีรอยถอดนะ ด้านหน้าก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ผมจะสังเกตความเรียบตึงของพื้นเหรียญนะครับ ตรงพื้นหลังของหูเหรียญนะครับ จะเรียบตึงไม่มีรอยถอดนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ เอียงดูนะครับ มิติของฟอนต์ตัวอักษรนะครับ เป็นเหลี่ยมเป็นสันเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะหูเหรียญด้านหลังนะครับ ปิ้นจะปิ้นคมๆนะครับ พื้นก็จะไม่มีรอยถอดนะครับ เอียงๆดูลักษณะของโลหะปิ้นๆนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ช่วยสังเกตได้นะครับ เป็นจุดพิจารณาเหรียญเก๊แท้ได้นะครับ ก็คร่าวๆหน้าหลังเหรียญประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวตัดกันนะครับ จากหน้าเหรียญพลิกมาขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นประมาณนี้นะครับ มีฉีกขาดนะครับ ฟันตัดเป็นธรรมชาตินะ เป็นบั้งๆนะครับ จากหน้าเหรียญนะครับพลิกไปด้านซ้ายมือนะครับ ตัวตัดเป็นประมาณนี้นะ ฟันตัดเป็นธรรมชาตินะครับ เป็นบั้งๆนะ แล้วก็มีฉีกขาดนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญปืนไขว้นะ พี่ท่านใดมีนะครับ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ยินดีรับเช่านะ ก็จะมีเป็นหลังไม่ขีดกับหลังขีดนะครับ หลังขีดจะนิยมกว่านะ ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ Line ID @tay5051 นะครับ มีตัวแอดด้านหน้านะ ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมนะครับ และพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับ พี่ท่านใดมีพระอยากปล่อยนะครับ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ที่ Line ID @tay5051 นะครับ ขอบคุณครับ